ล่าสุดมาแล้ว แจ้งข่าวหลายเรื่องต้องรู้ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เงินเฟสสามได้เดือนพฤษภาคม แบ่งจ่ายกลุ่มแรกคือกลุ่มไหน ฟังเลยสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับสิทธิสวัสดิการต่างๆ การแจกเงินจากทางรัฐบาล วันนี้นะคะก็จะมาแจ้งข่าวคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านสำหรับใครที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ รวมไปถึงเงินเฟสสามที่ล่าสุดนะคะ กลุ่มแรกที่จะได้รับเงินนะคะก็ไม่ได้รับพร้อมกันและจะเป็นกลุ่มไหนยืนยันชัดเจนแล้วหรือไม่ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป ล่าสุดนะคะก็มีการแจ้งข่าวออกมานะคะใครที่ต้องการทราบเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในปัจจุบันจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านรายโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่รัฐบาลจะดำเนินการตรวจสอบสิทธิให้อัตโนมัติและกลุ่มที่สองนะคะกลุ่มผู้ที่ต้องการลงทะเบียนใหม่นะคะมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณสิบล้านคนผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนหรือผู้ที่ต้องการตรวจสอบสิทธิใหม่คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิมาก่อนและเข้าเกณฑ์คุณสมบัติรวมไปถึงกลุ่มตกหล่นที่เคยลงทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วยังไม่มีการยืนยันตนด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะคะสำหรับกลุ่มใหม่ที่ได้รับสิทธิประมาณ สิบ ล้านคนนะคะจะลงทะเบียนบนแอปทางรัฐทางกระทรวงการคลังได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสำหรับการอัปเดตคุณสมบัติล่าสุดในการลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะก็คือสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี มีทรัพย์สินเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กำหนด ต้องไม่มีบัตรเครดิตนะคะ มีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทหรือวงเงินกู้ยานพาหนะรวมไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทเป็นต้น ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการ พนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการเมืองรวมถึงสสและสวค่ะ ซึ่ง ในการลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในเร็วๆนี้นะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มรายเก่าทุกท่านนะคะ ก็รอกดยืนยันสิทธิบนแอปทางรัฐนะคะ รวมไปถึงรายใหม่ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรอลงทะเบียนบนแอปทางรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ จะมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังในลำดับต่อไปค่ะ
มาต่อกันที่เงินเฟสสามล่าสุด
สุดที่ทุกท่านคอยติดตามกันในช่วงนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มต่อไปที่จะได้รับเงินนะคะ ล่าสุดนะคะ มีข่าวออกมาว่าไม่ได้รับพร้อมกันนะคะ กลุ่มนี้นะคะ อยู่ในกลุ่ม สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีนะคะ แต่จะแบ่งจ่ายเป็นกลุ่มๆนะคะ ซึ่งกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มไหนเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ชงแพทองธารประธานบอร์ดแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม อีก สิบห้า ล้านคน เผยกลุ่มคนที่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีได้เป็นกลุ่มแรก คาดว่าจะเริ่มจ่ายได้ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท หรือโครงการเติมเงินผ่าน Digital Wallet เฟสสาม ซึ่งเป็นการแจกเงินให้กลุ่มที่อายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีที่ไม่ติดเงื่อนไขของการครอบครองทรัพย์สิน และมีรายได้ตามเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดนะคะ ประมาณ สิบห้าล้านคนว่านะคะ
ซึ่งคาดว่า
จะใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท รัฐบาลจะเริ่มแจกในช่วงปลายไตรมาสที่สองของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หรืออย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ในระหว่างนี้ทางกระทรวงการคลังและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนหรือ ดี จี เอ เตรียมทดสอบระบบ Payment ก็คือระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เชื่อมกับระบบของธนาคารพาณิชย์คาดว่าจะเริ่มทดสอบทั้งระบบในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จากกลุ่มแรกเป็นกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปีจริงหรือไม่นะคะ ซึ่งเป็นข่าวสารจากแหล่งข่าวจากทางกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามสำหรับกลุ่มอายุ
การแจก
สิบห หกถึงห้าสิบเก้า ปีขณะนี้ทางคณะอนุกรรมการอยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปลนเงื่อนไขรายละเอียดบางอย่างเพื่อให้การใช้จ่ายสะดวกขึ้น รวมทั้งในส่วนของการให้นำวงเงินจากดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้จ่ายง่ายขึ้น จากเดิมที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้ ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นก็หารือที่จะปลดล็อกให้ร้านค้าที่ไม่อยู่ในระบบภาษีสามารถถอนเงินออกมาได้เช่นเดียวกัน ก็เป็นการจูงใจร้านค้ารายย่อยให้ได้รับผลประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้ด้วยสำหรับไทม์ไลน์การแจกเงินนะคะ คาดว่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินต่างๆ จะต้องเชื่อมต่อระบบ Open Loop กับระบบ Payment ที่ทาง ดี จี เอ เป็นผู้รับผิดชอบ และต้องมีการทดสอบเพื่อให้ความมั่นใจในระบบเติมเงินและชำระเงินทำให้อย่างมีเสถียรภาพพร้อมใช้งานต่อเนื่องและมีมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อปิดความเสี่ยงเพราะเป็นระบบที่เชื่อมต่อด้านการเงินนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เนื่องจากระบบ Payment ที่พัฒนาขึ้นมาเป็นระบบใหม่ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและไม่ให้เกิดปัญหาระบบล่มในกรณีที่มีคนจำนวนมากๆเข้าไปใช้งานนะคะ คณะอนุกรรมการจึงมีการหารือว่าการแจกเงิน Digital Wallet เฟสสาม กลุ่มอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี ซึ่งมีอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านคน ใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท การแจกนั้นจำเป็นอาจจะต้องเป็นการแจกกลุ่มๆนะคะ โดยกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินอยู่ในกลุ่มที่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนั่นเองนะคะเป็นข่าวสารล่าสุดสำหรับพ่อแม่พี่น้องเฟสสามทุกท่านนะคะ
นี่ก็
พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ เห็นด้วยหรือไม่กับการแจกเงินเป็นกลุ่มๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ สำหรับข่าวสารเพิ่มเติมจะนำมาอัปเดตตามลำดับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ